สวัสดีครับ นี่คือคลิปเก็บตก ผมยังต้องอยู่กรุงเทพต่ออีกจนถึงวันพุธนะครับผมเดินทางกลับวันพุธ แล้วก็วันพุธเนี่ยมันก็จะมีเกม ที่ liverpool เนี่ยเปิดบ้านรับนิวคาสเซิล ผมยังไม่ทำก่อนเกมเพราะว่าเดี๋ยวผมดูฟอร์มนิวคาสเซิลในเกมนี้ก่อนว่าเป็นยังไงนะครับ แล้วก็มีเรื่องที่อยากจะพูดเกี่ยวกับการจับสลาก UCL ยังไม่ได้พูดนะครับ แต่ว่า ไอ้เกมที่ liverpool เนี่ยสร้างสถิติแล้วก็มันมี อะไรที่มันเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยจากเกมที่ liverpool ชนะ 9-0 เนี่ย ผมว่ามันมีเรื่องที่น่าจะมาพูดคุยกันนะพอสมควรเลยนะครับ ที่เห็นนะครับนี่ก็คือเสื้อนะครับ เป็นชุด ที่2นะครับ ผมกำลังไป ดูว่าจะสอบถามหาถึงไอ้ชุดตัว ที่เป็นสีเขียวเข้มๆสีเขียวขี้ม้าเนี่ยนะครับผมว่าสีสวยมากเลยนะ ดูลักษณะการซ่อนลายต่างๆเนี่ยก็คล้ายๆกันนะครับ ผมชอบ ชุดโดยเฉพาะเสื้อเนี่ยนะครับ ดีไซน์เนี่ยชุดนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะสอดคล้องกับดีไซน์ยุคใหม่ก็คือมันจะเป็นลักษณะ body fit เลยนะครับ ไซส์ที่ผมใส่อยู่นี่เป็นไซส์ S นะครับเนื่องจากผม รูปร่างผอมผมก็เลยซื้อไซส์ S มาใส่มันจะพอดีตัวเลยนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับแล้วก็ เกมนี้ John W Henry เนี่ยก็ มานั่งชมทีมอยู่ข้างสนาม ก็คงมาคุยเรื่องเงินนั่นแหละนะครับที่ จะอนุมัติให้เยอร์เกนคล็อป ซื้อนักเตะโดยเฉพาะ ชัดเจนว่าน่าจะเป็นกองกลางนะครับ เห็นว่า มาครั้งนี้เนี่ยก็คงจะเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับแล้วก็มาดูฟอร์ม liverpool ด้วย ออกสตาร์ท3เกมไม่ชนะเลย เสมอ2แพ้1นะครับโดนยิงนำทุกเกมนะครับ ก็มาดูซิว่าเกมนี้เป็นยังไงกลางสัปดาห์นี้ก็มีข่าวว่ามีการคุยกันนะครับปิดห้องคุยกัน ทั้งนักเตะแล้วก็เหล่าสตาฟโค้ช คุยกันถึงเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมัน มีปัญหาอะไรกันแน่นะครับ มันก็มีจุดที่ผมอยากพูดอยู่เหมือนกันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ที่ เฝ้าสังเกตอยู่เหมือนกันเกี่ยวกับ เทรนต์แล้วก็มีข้อสังเกตเกี่ยวกับฟานไดฟ์นะครับ เซนเตอร์ฮาฟของเราเนี่ยแหละนะครับแล้ว ในอีกหลายๆประเด็น เกมนี้เนี่ยกองกลางก็เป็นการจัดชุด ฟาบินโญ เฮนโดแล้วก็เฮฟวี่เลส ผมมองว่าเฮ้ยการจัดชุดแบบนี้มันก็โอเค แล้ว พอมันจัดชุดแบบนี้เนี่ยมันก็เห็นความแตกต่าง เพราะฟาบินโญ จะมีลักษณะการเล่นที่คุมจังหวะและไม่เร่งจังหวะจนเกินไปเหมือนมิลเนอร์กับเฮนโดเนี่ยจะเล่นคล้ายกันจนเกินไป แล้วก็การเคลื่อนที่บนสนามเนี่ยนะครับ ก็จะมักจะ ล้น ห่างจากแนวรับเนี่ยนะครับมันทำให้พื้นที่ระหว่างแนวรับกับแดนกลางเนี่ยมันเยอะไปนะครับ พอฟาบินโญมาแล้วก็ฟาบินโญเนี่ยคงจะตั้งสติมา ดีมากๆแล้วล่ะนะครับพอมาเล่นแล้วก็ ยืนคุมจังหวะ อยู่ หน้าแนวรับ แล้วเป็นเฮนโดนะครับก็สวิตช์ แจกบอลเร่งการจ่ายนะครับ เฮวีเลสเนี่ยนะครับก็เคลื่อนที่สอดประสาน เชื่อมโยง ผลมันก็ออกมาแบบที่เราเห็นก็คือชนะ 9-0 ซึ่งก็เทียบเท่าสถิติที่ที่สุดที่ liverpool เคยทำได้ก็เกม ที่ชนะคริสตัลพาเลซในปีรู้สึกจะเป็น 1989 นะครับ เป็นสถิติสูงสุดชนะ 9-0 แล้วก็ เทียบเท่ากับสถิติสูงสุดของ premier league นะครับที่มีการชนะกัน 9-0 นะครับ ไม่มีมากกว่านี้แล้วจริงๆ liverpool ควรจะได้ เป็นเจ้าของสถิติหนึ่งเดียว ก็คือ 10 ประตูนะครับ ถ้า จำกันได้ก็คือช่วง ท้ายเกมเนี่ยฟาบิโอ คาวาโยเนี่ยนะครับ สอดเข้าไปฉกบอล ในพื้นที่ ในกรอบ 18 หลาตอนนั้นนี่เจ้าตัวนี่กำลังจะเข้าถึงกรอบ 6 หลาแล้วก็ยกเท้าขึ้นไปเกี่ยวบอลแล้วก็ลอยตัวเข้าไป แล้วก็ถูกผู้เล่น แนวรุกนะครับ ของ บอลมัดเนี่ยนะครับที่ลงไปช่วยเกมรับเนี่ย เข้าไปแทงเข่าใส่สะโพกแล้วก็ร่วงเลยนะครับเสียจังหวะ เสียทรงเลยร่วงเลยนะครับ กรรมการก็ไม่ให้เพราะว่าเห็นว่า บอลมัดเนี่ยโดนไป9ลูกแล้วมันเยอะเกินนะครับ นี่คือสิ่งที่เห็นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็คอยมาติดตามข่าวว่า liverpool เนี่ย จะได้นักเตะในแดนกลางเข้ามาหรือเปล่านะครับ ก็ข่าวว่าก็น่าจะเป็นแดนกลางนี่แหละนะครับ ในเกมนี้เนี่ยถ้าจะพูดถึงนักเตะคนสักคนหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเจ้าบ๊อบบี้นะครับที่ มีส่วน ถึง 5 ประตูนะครับ ทำแฮตทริกในการแอสซิสต์นะครับแอสซิสต์3แล้วก็ยิงเอง 2 ลูกนะครับ แล้วมันน่าแปลกตรงที่ว่า เจ้าบ๊อบบี้เนี่ย ร้อนแรงคือ มันมีอะไรแปลกๆเยอะนะครับ จังหวะคือสไตล์เจ้าบ๊อบบี้เนี่ยมันจะมี character ยิงแบบ no look อย่างเงี้ยนะครับ และไอ้ลูกที่ ได้แอสซิสต์ในจังหวะที่เฮวิเลียจริงเนี่ยนะครับ ผมว่าก็เป็นลักษณะ no look assist เหมือนกันนะครับ เจ้าตัวนี่เคลื่อนที่เข้าไปเกี่ยวบอลปั๊บ ไอ้เท้าที่เกี่ยวบอลเนี่ยมันหนักมันลดมานิดนึงนะครับ ไอ้ขาหลักก็คือข้างซ้ายเนี่ยนะครับ ที่ปักหลักอยู่เนี่ยบอลก็ผ่านเท้าซ้ายมาหันมากำลังจะตามไปเล่นบอลเฮวิลิสพุ่งมาสวนตูมเลยเข้าประตูไป แล้วก็ทำให้เฮวิลิสนะครับ ได้เปิดตัวในการยิงประตูภายใต้สีเสื้อของ liverpool เสียทีเป็นทีมรักที่เจ้าตัวเนี่ยนะครับ ฝันว่าจะมาร่วมทีม liverpool แล้วก็ทำได้สำเร็จแล้วเจ้าตัวก็ร้องไห้ ทีแรกผมก็ มัน ดีใจอะไรขนาดนั้นนะครับยิงประตูได้แล้วร้องไห้ ก็เลยถึงรู้ความจริงว่าคุณยายของเจ้าตัวเนี่ยนะครับ เป็นเดอะค็อปตัวจริงเลยนะครับเพิ่งเสียชีวิตไปไม่นานเอง ไม่มีโอกาสได้เห็นประตูนี้ ของหลานรักนะครับ และ มันก็เป็นนิมิตหมายที่ดีที่ฟาบิโอ คาวาโยก็ได้เปิดสกอร์แรกภายใต้สีเสื้อของ liverpool เป็นเด็กอายุ 19 เท่ากันเป๊ะเลยนะครับก็ถือว่านี่ก็อีกสถิติหนึ่งนะครับที่นักเตะอายุ 19 ยิงประตูได้ ในเกมเดียวกัน นะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ดูมันก็โอเคนะครับประตูนี้ก็เพื่อคุณยายนะครับเจ้าตัวก็ หลั่งน้ำตา ดู ในรายละเอียดการเล่นแล้วเนี่ย ถ้า รู้ว่าสกอร์ออกมา 9-0 แล้วพบว่า โมเมดซาร่าเนี่ยไม่มีส่วน ในการที่จะได้ประตูโดยตรงเลยก็คือไม่มีแอสซิสต์หรือยิงประตูเลยเนี่ย คงบอกว่าเฮ้ยไปพูดให้ใครฟังว่า liverpool เนี่ย ผลงานออกมาแบบนี้ซาร่ายิงก็ไม่ได้แอสซิสต์ก็ไม่ได้เนี่ยใครจะเชื่อแต่นี่คือความจริงที่โมเมดซาร่า ยิงก็ไม่ได้แอสซิสต์ก็ไม่ได้นะครับ จากทั้ง9ลูกที่ liverpool ได้ ทำเอง8ลูกแล้วก็ ทีมเยือนเข้าสมนาคุณให้1ลูกนะครับ ก็จากลูกที่ เทรนต์เปิดเข้าไปแบบได้เสียเลยนะครับ และเกมนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเราเห็นรายละเอียดและมิติในการเล่นของแนวรับแบบที่ liverpool ควรจะเป็นนะครับ แบ็คดุดัน ทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวา ด้วยประสบการณ์ ด้วย มิติและ vision ในการเล่นของเทรนต์เนี่ยจริงๆเนี่ย ไอ้เรื่องการทำเกมรุกเนี่ยไม่ใช่ปัญหาจริงๆมัน advance ขึ้นมากว่าก่อนหน้านี้ละเยอะเลยนะครับ แล้วก็เกมนี้เนี่ยแม้ว่าไม่มีการ assist โดยตรงนะครับยิงได้1ลูกแล้วลูกสวยด้วยนะครับ แต่ว่าลูกที่เจ้าตัวเปิดเข้าไปเนี่ยมันอันตรายมากจริงๆนะครับ เทรนต์ทำได้แบบสุดยอดเลยจริงๆแล้วก็ในแง่เกมรับเนี่ยนะครับ ก็มีความตื่นตัวแล้วก็ ถึงลูกถึงคน ตามไม่ปล่อย ถ้าไปดูเกมที่ แพ้แมนยู2-1เนี่ยนะครับลูกที่ซานโชยิงเนี่ยนะครับเจ้าตัวเดินเอ้อระเหยทั้งที่มันอยู่ในพื้นที่ที่เจ้าตัวเนี่ยจะต้อง ทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเพื่อให้คู่ต่อสู้เนี่ย ยิงยากที่สุดนะครับ แต่ ดูจากการเดินเอ้อระเหยเนี่ยรู้เลยว่าทัศนคติไม่โอเคแต่เกมนี้เนี่ย ไม่มีอะไรที่จะวิพากษ์วิจารณ์เทรนต์ในแง่ลบได้เลยนะครับ ฝั่งขวาว่าเจ๋งแล้วเนี่ยฝั่งซ้ายเนี่ยนะครับ ปรากฏว่ามีการเปลี่ยนตัวแล้วก็มีนักเตะทั้งตัวจริงตัวสำรอง ได้3แอสซิสต์โดยตัวสำรองเนี่ยได้2แอสซิสต์ก็คือซิมิคาส2แอสซิสต์นะครับ อีกแอสซิสต์มาจากลูกสูตรของเจ้าโรโบซึ่งเป็นสูตรเข้าทำที่สวยเลยนะครับ จากการ เปิดลูกเตะมุมฝั่งขวาและเจ้าตัวเนี่ยนะครับไหลมาให้ฟาบิโอคาวาโยแล้วฟาบิโอคาวาโยก็คืนให้ จากนั้นเจ้าตัวก็แตะแล้วก็มองเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วก็เปิด ลึกเข้าไปนะครับ ลูกนั้น เพราะฉะนั้น เกมนี้เนี่ยก็ถือว่าแนวรับกลับคืนมา เป็นแนวรับแบบที่มาตรฐานที่ liverpool จะเป็น แล้วก็บอลหมัดเนี่ยก็เริ่มเตะคนมากกว่าเตะบอลนะครับ หลายจังหวะเนี่ยก็ดูแล้วก็ชวนหงุดหงิดอยู่พอสมควรแต่ก็เข้าใจนะครับว่า ไม่มีใครอยาก มีชื่อถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ในฐานะทีมที่แพ้ 9-0 นะครับ ก็ดูแล้วแหละมีลูกหงุดหงิดออกมาตลอดนะครับ แต่ก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้นะครับ และ อีกคนหนึ่งที่ต้องพูดถึงก็คือลุยดิอาสนะครับ เป็นคนเบิกล่องจากการสอดเข้ามาโหม่งในมุมอับสายตานะครับลูกแรกนะครับ แล้วลูกแรกเนี่ยเจ้าบ๊อบบี้เนี่ย เกี่ยวบอลสวยจริงนะครับ เกี่ยวบอลเข้าขวาแล้วก็เปิดในระยะขนาดนั้นนี่นะครับมันเป็นอะไรที่เปิดยากนะที่มันจะเข้าเป้านะครับ คือมันไม่ได้มีระยะมากแล้วก็พื้นที่มันแน่นในกรอบเขตโทษ แต่เปิดเข้าไปพอดีเป๊ะเลยแล้วลุยดิอาสเนี่ยนะครับก็สปริงตัวได้สูงด้วยนะครับ ขึ้นสะบัดโค้ง ไม่ได้แรงมาก แต่ทิศทางเป๊ะมากนะครับแล้วก็ปิดท้ายก็กลายเป็นว่าลุยดิอาสเนี่ยนะครับ ใช้หัวทำประตูทั้งลูกเปิด 1-0 และลูกปิดก็คือลูกที่ 9 นะครับ ก็เป็นอะไรที่สามารถเอามาเป็นเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยมาพูดในคลิปนี้ได้เหมือนกันนะครับ และสิ่งที่ liverpool แสดงให้เห็นเนี่ย นี่คือ liverpool แบบที่มันควรจะเป็นและ ถ้าดูสถิติหลังเกมเนี่ย liverpool เนี่ยมีโอกาสยิงทั้งหมด19หนนะ12ในนั้นเนี่ยเข้ากรอบแล้วก็เป็นประตู9นะครับ ในแง่ประสิทธิภาพเนี่ย มันสุดยอดมากนะครับ เกิน 50% นะสำหรับบอลที่ยิงเข้าเป้านะครับ ปกติ liverpool เนี่ยนะครับ ยิงเยอะๆแล้วก็เข้า กรอบประมาณสักเต็มที่นะสูงสุดก็ประมาณสัก 30% ของจำนวนที่ พยายามทำประตูนะครับลูกที่เข้ากรอบนะ และจะเปลี่ยนเป็นประตูเท่าไหร่นี่อีกเรื่องหนึ่ง แต่เกมนี้เนี่ยตั้งแต่ครึ่งแรกนะครับ ก็ยิงเข้ากรอบเยอะนะครับก็ได้ถึง5ประตูนะครับก็เป็นสถิติ ที่ liverpool เนี่ยไม่เคยทำได้ดีที่สุดแหละนะครับที่ liverpool ทำได้นำคู่ต่อสู้ 5-0 ในครึ่งแรกนะครับ แล้วก็จบที่ 9-0 ก็เป็นสถิติ เทียบเท่ากับที่เคยทำได้นะครับก็ถือว่าเป็นสถิติใหม่แล้วก็เป็นสถิติ ร่วม กับ ทีมใน premier league นะครับที่ทำได้ก็มีแมนยูนะครับเลสเตอร์นะครับ liverpool นะครับ ดูเหมือนจะทีมที่ยิงคู่ต่อสู้ได้เยอะๆเนี่ยก็น่าจะประมาณนี้นะครับทีมที่เสียคู่ต่อสู้เยอะๆเนี่ย9ลูก แพ้ 9-0 เนี่ยนะครับเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยก็มีส่วนร่วมทั้ง2ใน4หนนะครับ ดูในรายละเอียดเนี่ยนะครับ จากที่ผมคาดหวังเรื่อง clean sheet นะครับ นอกจาก clean sheet และยิงประตูเยอะด้วยสิ ใน 8 เกมที่ผ่านมานะครับถ้ารวม UCL นัดชิงด้วยเนี่ย liverpool เสียประตูก่อนทุกเกมเลยนะครับ แต่เกมนี้เนี่ยเป็นเกมแรกที่ไม่เสียประตูนะครับ ยิงประตูได้เยอะนะครับเราไม่เสียประตูเลยก็ถือว่า เป็นมิติที่มัน ควรจะเป็นแล้วก็ภาพที่อยากจะเห็นก็ควรจะเป็นแบบนี้แหละนะครับ และ ลูกสูตรนะครับที่ฟานไดโขกเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่า ไอ้ลูกแบบนี้ ใน premier league เนี่ยมันเริ่มเยอะแล้วลูกสูตรเยอะมากนะครับอาร์เซนอลเนี่ยก็ใช้ลูกสูตรเยอะนะครับลูกตั้งเตะ ท็อตแนมสเปอร์ของคอนเต้เนี่ยก็ลูกสูตรเยอะนะครับแล้วก็เป๊ปเองก็มีลูกสูตรเยอะในลูกตั้งเตะนะครับ ตอนนี้เนี่ย นี่คือสูตรอาวุธหากินเลยของทีมที่อยู่ในระดับชั้นนำเนี่ยของ premier league นะครับ ก็ต้อง มาจับตาดูนะครับว่าจะมีลูกสูตรที่น่าสนใจที่น่าเอามาใช้อะแนวทางแบบนี้นะครับ ดู ในรายละเอียดแล้วเนี่ยครับ พอ liverpool เนี่ยยิงนำเยอะปั๊บคล็อปก็ผ่อนคลายแล้วก็ส่งนักเตะ ลงสนามแล้วก็ สเตฟานบาเซติก ตัวนี้นะครับน่าจะเป็นตัวที่เหล่าสตาฟโค้ชเนี่ย ให้ความคาดหวังที่สูงมากๆอายุ17นะครับลงไปเนี่ยเล่นบอลก็ถือว่าเนียนนะครับโอเคไม่มีส่วนร่วมกับการแอสซิสต์หรือการทำประตูแต่ไม่แตกตื่นไม่ตกใจ คุมจังหวะการเล่นได้ถ้าเทียบกับตัวหลักที่ลงสนามไปไม่เท่าหรอกครับแต่ว่า มันเป็นนิมิตหมายที่ดีตรงที่ว่าเจ้าตัวอายุแค่17นะครับ และเล่นได้ขนาดนี้ถ้าดูจากสรีระเนี่ยนะครับ มันก็ต้องไปเพิ่มเวทมากขึ้นกว่านี้หน่อยหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะเวลาเบียดกระแทกเนี่ย มันก็จะดูดีขึ้นแต่ทักษะและความกล้าเล่นเนี่ยนะครับแล้วก็การควบคุมอารมณ์ตัวเองในสนามเนี่ยไม่ตื่นสนามก็ถือว่าโอเคละนะครับเบื้องต้นถือว่ามาตรฐานเนี่ย ดูน่าติดตามมากขึ้นนะครับ แล้วก็บ๊อบบี้คลาร์กนะครับ ดูเหมือนจะเป็นที่ถูกตาถูกใจของเหล่าสตาฟโค้ชมากๆนะครับ ได้มีรายชื่ออยู่ข้างสนามตลอดเลยแล้วก็มีโอกาสได้ลงสนามทันทีเพราะเกมนี้เนี่ยมันยังไงก็ชนะแล้วก็ชนะขาดด้วยนะครับ แล้วก็ไม่ทำให้ทรงของเกมเสียไปแต่ถามว่า Impact ต่อเกมสู้บาเซติกไม่ได้นะครับ ยังห่างกันพอสมควรนะครับ มันสไตล์และตำแหน่งการเล่นเนี่ยมันต่างกัน คลาร์กเนี่ยจะยืนค่อนข้างสูงนิดหนึ่งนะครับพอยืนสูงเนี่ยพื้นที่ที่จะเล่นมันน้อยนะครับก็เข้าใจเด็กได้นะครับ และ ลูกที่สวยที่สุดเนี่ยผมให้ลูกที่ฟาบิโอ คาร์วาโย ยิงนะครับ มันสวยก็คือ ความแม่นยำที่เทรนต์เนี่ยเปิด จาก ริมเส้นนะครับคือเปิดลักษณะ early cross นะครับ เปิดจากขวาสุดนะครับแล้วก็ข้ามไปทางไกลสุดเลยนะครับ ไปถึงในกรอบเขตโทษริมเส้นทางริมฝั่งซ้ายนะครับซึ่งซิมิคาสเนี่ยนะครับเคลื่อนที่จากนอกกรอบมาแล้วก็น้ำหนักบอลเนี่ยมันมากพอที่จะข้ามหัวกองหลัง และซิมิคาสเนี่ยไปถึงบอลปั๊บ ไม่จับเลยนะครับก็ ลักษณะแปรเดาะบอลขึ้นมาเหมือนเดาะตะกร้อ ข้ามหัวกองหลังที่อยู่ตรงนั้นนะครับ แล้ว ฟาบิโอ คาร์วาโยเนี่ยก็ สอดเข้าไปแล้วก็ดึงจังหวะนิดหนึ่ง ดีดบอลเข้าประตูไป เป็นอะไรที่มันทั้งลงตัวนะครับแล้วบอกคือมันทำซ้ำได้ยากมาก เพราะลูกนี้มันเป็นการเปิดบอลที่ไกลมากแล้วก็พอบอลมันตกแล้วเนี่ย คนที่รับช่วงต่อเนี่ยสามารถ ต่อได้เลยโดยที่ไม่ต้องเอาบอลลงนะครับก็คนที่ยิงประตูไม่ต้องเอาบอลลงนะครับก็คือใช้บอลจังหวะเดียว เข้าไปถึงบอลที่จ่ายบอลยาวขนาดนี้มันเป็นเพลย์ที่สวยแล้วผมว่ายากที่จะเห็นลูกแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าลูกนี้ ถ้าให้ลูกสวยที่สุดผมให้ลูกนี้นะครับ แล้วก็ แน่นอนนะครับว่า แบ็กสองข้างเนี่ยเริ่มกลับมาเป็น แบ็กที่มีส่วนร่วมกับเกมบุก มากแบบที่ควรจะเป็นนะครับแล้วก็ดุดันนะครับแต่ถ้าดูในรายละเอียดเนี่ยเจ้าล็อบโบ้เนี่ยยังมีปัญหาเรื่องการจ่ายบอลไม่ละเอียดอยู่บ้างนะครับ เฮฟวี่เลสเนี่ยก็ยังมีปัญหาในการจ่ายบอลไม่ละเอียดอยู่บ้างแต่เล็กๆน้อยๆนะครับ เราจะเอา ความสมบูรณ์แบบ 100% เลยเนี่ยมันก็เป็นการคาดหวังที่มากไปหน่อยผมว่านะครับ ถ้าพูดกันแบบ ตรงไปตรงมาแล้วเนี่ย ลูกที่ฟาบิโอ คาร์วาโยเนี่ย ถูก เอา หัวเข่าจิ้มในสะโพก ที่กรอบ6หลาเนี่ยนะครับแล้วก็ร่วงลงไปลูกนั้นควรจะเป็นจุดโทษ แล้วก็ควรจะเป็นโมที่ยิงลูกนั้นแล้วก็ได้ควรจะมีส่วนในการยิงประตูได้ แต่ เราอะ ยิงเข้าไป9ลูกแล้วนะครับ85นาทีเนี่ยนำอยู่ 9-0 แล้ว กรรมการก็เลยว่าถ้าให้อีกมันก็โหดไปนะครับก็เลยไม่ให้ลูกนี้ถ้าเป็นเกมที่ยังเบียดกันอยู่เนี่ยยังไงก็ได้นะครับ ได้จุดโทษแน่นอน ก็ถือว่า สรุปแล้วนะครับ ผ่านมา4เกมเราก็เพิ่งมีแค่5แต้มก็คือเสมอ2ชนะ1นะครับแต่ลูกได้เสียนี่เป็นบวก ถึง8ลูก เท่ากับแมนซิตี้เป๊ะเลยนะครับ ตอนนี้ คะแนนเนี่ยห่างกับแมนซิตี้เนี่ยอยู่5แต้มนะครับ ยังห่างอาร์เซนอลอยู่พอสมควรเพราะว่า เขาออกสตาร์ทชนะรวด4เกมรวดนะครับ12แต้มเรามี5แต้มเพราะฉะนั้นยังต่างอาร์เซนอลอยู่7แต้มแต่ผมก็มองว่าการจะเบียดลุ้นแชมป์เนี่ยมันก็จะอยู่ที่ liverpool กับ แมนซิตี้นี่แหละนะครับอาร์เซนอลเนี่ยถึงจุดหนึ่งเดี๋ยวก็แผ่วของเขาเองมันเป็นธรรมชาติของเขาแหละนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งพอนักเตะหลักๆมาเริ่มเจ็บ ตอนนี้วิธีการเล่นและแนวทางของอาร์เซนอลที่เล่นอยู่เนี่ยนะครับ ก็ดูต้องใช้ร่างกายเนี่ย หนักพอสมควรนะครับเดี๋ยวมันต้องมีแหละนะครับถ้า key สำคัญสำคัญเป็นนักเตะสำคัญสำคัญนี่เจ็บเนี่ย มันก็จะมีผลแน่ๆนะครับ เดี๋ยวก็ดูกันไปนะครับว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้ถือว่าโอเคละทุกอย่างมาเริ่มกลับมาเข้าที่เข้าทางแล้ว เดี๋ยววันนี้ผมอยากจะดูนิวคาสเซิลเล่นซะหน่อยหนึ่งว่าเป็นยังไงนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาทำก่อนเกมแต่ หลังเกมเนี่ย ผมน่าจะ เพิ่งเดินทางไปถึงนะครับตอนจบนะคิดว่าจะดูบนรถแหละนะครับ คิดว่ายังไม่ได้ทำคลิปเลยเพราะต้องกลับไปอาบน้ำสวดมนต์เก็บข้าวเก็บของนะครับแล้วก็ คิดว่าจะมาทำสรุปเป็นลักษณะของการ ตัดเกรดนักเตะหรือวิเคราะห์ในแต่ละจุดแต่ละจุดไปเลยดีกว่า หลังเกมเนี่ย มันคงทำแบบ ทันทีทันควันต่อเนื่องคงไม่ได้เพราะว่าช่วงเวลาเนี่ยมันน่าจะมีห่างไปประมาณสัก 2-3 ชั่วโมง มันทำหลังเกมมันก็ดูไม่สดใหม่นะครับ ก็คลิปนี้เนี่ยผมก็คิดว่าผมจะปล่อยไปตามนี้เลยไม่มีการตัดนะครับถ้าจะมีจังหวะสะดุดอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าปล่อยให้เป็น แบบออร์แกนิกนะครับไม่มีการปรุงแต่งใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วก็เสื้อตัวใหม่ผมว่าสวยนะ ใส่เล่นใส่อะไรเนี่ยแล้วก็เนื้อผ้าโอเคเลยนะครับ อันนี้เป็น ไอ้นี่นะครับไม่ใช่เป็น stadium นะครับเป็นเกรด player นะครับ ก็ถือว่า โอเคสวยแต่ทีนี้กำลังลุ้นสีเขียวอยู่นะครับสีเขียวเนี่ยลักษณะ ตัวทรงเสื้อผ้าเนี่ยก็ทรงประมาณนี้นะครับก็มีทอลายแฝงเนี่ยแต่ว่าจะเป็นสีเขียวอันนี้เลยเขียวขี้ม้าเลยนะครับที่เห็นจากภาพนะครับ คิดว่าออกมาเมื่อไหร่เนี่ยผมก็จะมาสอยไว้แล้ว ชอบสุดก็คือเบอร์ S นะครับเพราะว่ามันพอดีตัวเป๊ะเลยนะครับใส่แล้วเนี่ยถ้าคนไม่มีพุงเนี่ยจะดูสวยเลยโดยเฉพาะผมสูง 173 นะครับ หนักประมาณสัก 65 64 65 นะครับ นี่ครับก็ เป็นเก็บตกนะครับเดี๋ยว พอดูนิวคาสเซิลเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมก็จะทำก่อนเกม แล้วในส่วนของเกมที่ liverpool เล่นกับนิวคาสเซิลเนี่ยก็คงจะไปดูบนรถนะครับเราอาจจะไปเก็บรายละเอียดเพิ่มเติม พอมากพอแล้วก็จะมาตัดเกรดนักเตะอีกทีหนึ่งครับสวัสดีครับ